นางเอกดังพูดแล้วที่ไม่เปิดตัวแฟนเพราะกลัวโดนด่า เรียกได้ว่าแม้จะกลับมา in love หรือสถานะหัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้ง แต่ก็ไม่ยอมเปิดหน้าเปิดตัวออกมาให้เห็นกันง่ายๆเลยค่ะสำหรับสาวชิปปี้ศิรินทร์ ปรีดียานนท์ เพราะเวลาลงรูปหรืออวดโมเมนต์หวานทีไรก็ไม่ยอมเปิดหน้าฝ่ายชายเลย ล่าสุดก็ได้ออกมาตอบเรื่องนี้ด้วย ซึ่งก็บอกแบบชัดๆเลยค่ะว่าจะไม่ขอเปิดจนกว่าจะสมหวัง แบบถึงขั้นแต่งงาน เพราะไม่อยากโดนด่าแล้ว เอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ เกือบจะ2 ปีแล้วทำไมไม่ยอมเปิดตัว ชิปปี้ไม่อยากเปิดตัวเลยค่ะ เพราะอยากให้พื้นที่เขามากกว่า เพราะเขาไม่ใช่คนในวงการ เปิดเมื่อไรก็เปิดเมื่อนั้นแหละเนาะ คือถ้าเราแต่งงานเมื่อไรแล้วกัน อันนี้เปิดปุ๊บแต่งเลยเหรอคะ ชิปปี้ ใช่ค่ะ เพราะไม่อยากให้ชาวเน็ตมาคอมเมนต์ด่าหนูแล้วอะจริงๆเคยคุยไหม ชิปปี้ ก็เคยคุย ตอนนี้ชิปก็ 30 แล้วนะ การที่จะคบใครแล้วมีความชัดเจน ก็ดูว่าเป้าหมายเราไปตรงกันหรือเปล่า มันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าควรทำ เราก็เลยคุยกันเนาะ ไม่อยากให้เป็นแบบว่าเราไม่สำเร็จแล้วทุกคนรู้ และแบบ อ้าว ยังไง เปลี่ยนแฟนอีก และคือถ้าตอนนี้เราเปลี่ยนก็ไม่มีใครรู้ เอาเป็นว่ายังไงก็เคารพการตัดสินใจของสาวชิปปี้นะคะ และเข้าใจมากๆเลย ทำไมดาราหลายคนถึงไม่ชอบเปิดตัวแฟน เพราะเวลาเปิดตัวแล้วเลิก หรือสุดท้ายไปกันไม่รอด ก็มักจะมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าอยู่ดี ยิ่งถ้าบางคนเปลี่ยนแฟนบ่อยก็มักจะโดนคอมเมนต์อีก ทั้งๆที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรในความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมาเลย